เอาตัวเดียว ตัวเดียววะ ตัวเดียว
แจ่วกับหยังเอาแจ่ว
บอเอาได้นี่เอาเอาตัวเป็ดนี่นะ
เอาตัว
เออเอาเป็ดพี่บอเอาตัวนี้เอาตัวนี้
เอาตัวตุ้ยๆเอาตัดเอ้ยบอกเออบุเดียวเพิ่นเอาบ่ซื้อแจ่วถามเพิ่นพุ่นเอิ้นถามแล้วดูตัดเลยบ่เฮ็ดสัตว์ปิ้งเป็ดปิ้งเป็ดตัดเลยตัดตัดตัดเลยมาเบิ่งแล้วตัดโอ้จับจับจับเด้คือโอ้พอดีตอนน้อยพอดีแซ่บพอดีค่ะตึกตึกตึก หัวมันหรือบอกเราป้าหัวไว้น้อยให้เพิ่นเลยให้เพิ่นน่ะนะให้เพิ่นดูแล้วหัวมัน
เอาไว้นั่นจะพิมพ์ห้องเนาะ
ฮะ
ว่าจะพิมพ์ห้อง
เป็นหยังมันยังบ่ฟง
ร้องโคกแล้วใส่โคก
อ๋อ <laughs> ฟงสี่สิบพันกินเป็ดสองมื้อหน้าเป็นเป็ดแล้วตื่นขึ้นมา
บ่ต้องเท้าของบ่เดี๋ยวมาให้
ไปซื้อข้าวซื้อหยัง
ปิ้งเป็ด
ตลาดระเวียงคำเราเราฟ้าวปึ๊บปึ๊บปึ๊บเงี้ยแต่มันเลาะได้ให้ได้กินข้าว
ฮัลโหลอันเอ้ยหวานเอื้อห้วนอยู่หม้อเจ้าหันบ่
อ๋อเบิ่ง
มาก็ลมเอื้อห้วนเด้
ข้าวของหวานอืมไส้อั่วเลือดตัวเนาะแม่นบ่
แม่นแหละ
อัน อ๋อ มันเป็นแนวแซ่บวิไข่เป็ด แขกจะกินไข่เป็ดบ่
หืม
ไข่
อยากวะ
โอ้
อยากไหมคะ
ไข่เป็ดไข่ไข่อยู่มามามาพี่ยางมาเนาะไข่เป็ดนั่งกินนะเออเรามาซื้ออย่างมาเบิ่งแม่จะมาไก่ตันไป
ข้าวเหนียวนี่เด้เรามาขายพี่อีกใช่ไหมข้าวกำ
โอ้
เพิ่นเอาทางเช้าเอาทางแลงอันนั้นน่ะ
โอ้
เออเออ
คือคือหน้าสิคุ้นๆมาเจออีกแล้ว
เออ
แซ่บหลายเลยค่ะ
เออแซ่บหลายพากันกินมื้อเช้าก็บ่กินอีก
เอาบ่แขก
ใส่ตันเหรอ
ใส่ตาลใส่ข่วยอันนี้
ใส่ ใส่
โอ้ใส่กล้วยเหรอ
ใส่ขวใส่อ่อนติ
ใส่ข่วย ใส่อ่อนข่วยเนี่ย
ก็แซ่บ
มันบ่ขมวะ
บ่เป็นง่วงเหรอ
บ่บ่
คันในมันข้าวเราบ่คมค่ะประกันคันในมันดำแล้วคม
เจ้านี่มัก
อันเท่าใดอันจักกีบ
สิบพัน
อู้บ่รูดหวะ
บหลุดแล้ว
ตัวใหญ่ๆยาวๆตุ้ย
นี่ๆตัวจั่งซี้นี่
แกเมียแม่
ๆโอเค
แก่บ่
เดี๋ยว
จั่งใดอ่อน
เน่เน่ขันเพิ่นเอาแบบนี้
เออ
นี่ในขีดหนึ่งสิบสอง
เอาไปซีมจักสองอันเลย
เจ้า
แล้วป่าหันปิง
ป่าป่าสาวตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้เด้เอาตัวนี้ซะ
เออเออตัวนี้ก็ได้บ่เป็นหยัง
กับตัวนี้
เจ้าแจ่วอย่างเนี้ย
ตัดเลย ตัดเลยที่บอก
เออซอยแล้วซอยซอย
ก็คืออ้วก
บ่ได้คมแม่นบ่
เลย
มีแต่หมกไข่ปลา
บ่ขม
พอขมหน่อยนึงพอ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 กินได้
พอพอดีแซ่บพอดีแซ่บ
คันเอาใส่คนมักบ่
เนาะ
แต่ซีมเบิดก็เบิดกับมื้อนี้แหละวะ
เออ
ชิมของตัวเองเด้เดี๋ยว
<laughs> เออ
มักบ่
แซ่บอยู่
เอาอีกอันหนึ่งบ่
ต้องอ่านหน่อยดิ
เออเพราะสามคนว่ะอีกอันหนึ่งแล้ววะ
แซ่บของผู้อื่นเขาเจ้าเฮ็ดบ่เปื่อยแล้วมันบ่แซ่บ
เอาบ่เคยกินจักเทื่อ
แซ่บอ่าเคยกิน
เหียนกิน
ของแปลกๆจ่ายบ่
เออเพราะว่าเงินเป็นเงินสิบนึง
เออ
ใส่กันสามพันเนาะสิบเก้าพันที่ว่า
โดย สาวพัน
ผมมีเงินสิบเก้า
ไม่ใช่แค่สิบเก้าพันเลย
เก้าก็ได้
สาวพันเพิ่นฮักมีกระเป๋าเพิ่นบ่ใหญ่
กระเป๋าบักใหญ่มากเต็มแต่เครื่องสำอาง
มาพี่มาพี่นะ
ไป
ได้อันนี้หมกไข่ปลา
หมกไข่ปลาเก
แกงอันนั้นเป็นยอเจียวน้ำผักตัวนั้น
เจียวน้ำผัก
มีแล้วแจวผักซื้อแล้ว
โอเค
โอ้
ว่าบ่ได้อันนั้น
โดยโดย ขอบใจ
อันนี้มันอย่างยอ
โดยหยอ
หมูยอเขาเจ้าไปใส่ข้าวจีปาเต้ตัว
โดย
แม่น
เจ้าเฮ็ดเองบ่
อันนี้เขาชี้เพิ่น
โอ้เขาเฮ็ดเป็นนี่อภรละมักแนวนี้นี่
เฮ็ดเองนี่มีหนี้
มีนี้มีนี้มีนี้
มีนี้
โอ้
มีนั้น
หัน
อันนี้นี้มานี้
นี่เด้อ
อืม
อันนี้ อันนี้เพิ่นยังบ่ใส่ได้ซีมเธอก็
อืมคือบ่ให้ซีมจักดีอีหลีบ่
เอาเอาเอา
เคยกิน
ข่อยสิติดใจเจ้าเด้อมามามื้อหน้านะ
ซีมรส เออ
<laughs> เจ้าไป
อืมแซ่บแล้วหอม
มื้อหน้า
เออ
อืมเรื่องเจ้าเฮ็ดบ่
เขาเฮ็ดเอง
กิน
ค่ายตอนเช้าเราค่ายอยู่หน้าห้องการศึกษา ศึกษาแขวง
อันนั้น
แคมทางเลย
กินกับข้าวจี่ก็ได้
เทียมทางเลยจื้อไว้เด้อตอนเช้าของการ
เลย อยู่เฮือนเฮาหันเบิ่งอันโรงแรมตัวนี้เห็นบักคักโรงแรม
หน้าห้องการหยังห้องการ
ค่าย
ของการศึกษา
ศึกษา
ศึกษาแขวง
โอ้
โอเค
แขวง